มามาดูผึ้งหนีรังครับว่าเป็นยังไงนะครับ โอ้โหเนี่ยโดน หนอน โอ้ นี่ครับ น่าเสียดายครับ ดูครับ หนอนผีเสื้อนะครับหนอนผีเสื้อมากินรัง ทำลายรังนะครับดูดิครับ ศัตรูตัวร้ายเลยครับนี่หนีรังเลยครับ ดูครับ โอ้โห เสียดายครับ นี่หนอนตัวใหญ่มากนี่ นี่คือหนอนผีเสื้อครับตอนคืน มันมาวางไข่ในรังผึ้ง หนีรังไปเลยครับอันนี้เสียหายไปเลย